ของเราโคลงเพลงมากค่ะทุกคนตอนนี้โคลงเพลงอย่างแรงเลย
เราขำ ดูคลิปตัวเองอะมันเขินนะแล้วแบบอ้า
บอมแบม Channel ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถึงหน้าปกจะดูดีขนาดไหน แต่ด้านในของเราก็ไม่พูดดีกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ที่ทำให้ผู้ติดตามของแบมพุ่งขึ้นมาเยอะเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้เป็นคลิปที่แบมโคตรอยากจะทำมานานมากก็คือการที่เราย้อนมาดูคลิปเก่าของตัวเอง คืออันนี้ที่ทุกคนเห็นขีดแดงๆอ่ะแบมไม่ได้ดูนะแบมเปิดทิ้งไว้ <laughs> แล้วแบมก็ทำอ่าอื่นๆของแบมเออเราไม่กล้าดูคลิปตัวเองอ่ะมันเขินนะแล้วแบบอ้า วันนี้ฉันต้องมาดูจะเริ่มจากคลิปแรกของช่องเลยก็คือสองปีที่แล้วเที่ยวไปเรื่อย อี พี แรกนะคะ ก็ กดละ เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนก่อนย้อนก่อน คือ
ไปไปไปเที่ยวปักใต้บางที เมืองคน
เบาเสียงแป๊บ
บอมแบม Channel ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
อัดเสียงเองด้วยนะ อันนี้อัดเสียงเองแล้วก็ไปดัดเองในแอปนั้นแหละเออที่มันขึ้นอยู่
ทุกคนอยู่กับแบมได้เลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ป่าต้นน้ำกัน ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างใน
ไอ้นี่คืออะไรอะ
กุญแจ อ่ากุญแจล็อกเกอร์ไม่ขอ
แล้วประเด็น ไอ้ทองแดงอะเรื่องปกติเพราะตอนนี้ยังพูดติดทองแดงอยู่ <laughs> คือ ซับตัวหนังสือแม่งไม่เท่ากันสักอันนึง คือช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบแบบยังโน้ตบุ๊กอะอ่าไม่ได้จับประมาณสามปี แล้วก็เอาไปซ่อมเพื่อมาตัดคลิป แต่อันเนี้ยแบบตัดในโทรศัพท์ก่อน แล้วก็ช่วงหลังๆเริ่มตัดในโน้ตบุ๊กแล้ว แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Mac เออ ก็เลยแบบเออทำคลิปนี้เลยแล้วกัน อ่ะไปดูต่อ คือแบบ มันเขินนะแบบอุ้ยแต่ยอดวิวเป็นพันเลยนะเว้ยคลิปนี้ว่าไม่ได้ แต่กว่าจะพันก็นานอยู่
คนพายเรือของเราค่ะ นี่คนพายเรือของเราโคลงเพลงมากค่ะทุกคนตอนนี้โคลงเพลงอย่างแรงเลยนะคะ
เราขำ เอ้ยไม่เข้าใจความรู้สึกเพื่อนแล้วไอ้แบบที่แม่งดูคลิปเราแล้วแม่งมันขำอ่ะกูก็ขำเว้ย
ดูอ่ะ เป็นรักใจจากแฟน
ไปคลิปอื่นดีกว่า อันนี้ก็เที่ยวไปเรื่อย อี พี สองคลองน้ำใส เออ
ฝากกดไล ไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
เอ้ยมีโลโก้บอมแบม Channel อันเล็กๆที่แบมเขียนเองทั้งหมดเลยทำเองหมดทุกอย่างค่ะเราคือบุคคลเก่งเราก็ทำเองไปหมดเลย นั่นคือถ่ายไงมาตัดได้สองนาทีสี่วิวะ คือตัดมาที่ปัจจุบันคือสิบนาทีเลยค่ะ มันมันมันจะมีอยู่หลายคลิปที่รู้สึกว่าเออตัวเองพัฒนาการตัดมาเดี๋ยวไปดูของเอ่อ พวกรายการกินก็แล้วกันอันนี้ถ่ายกาแฟ
บอมแบม Channel ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แกแล้วแบบ สีมันโคตรเพี้ยนทำไมสีมันเพี้ยนได้ขนาดนี้ เราพยายามตัดให้ออกมาเข้าใจให้เยอะที่สุดแล้วนะเพราะว่า
ก่อนที่จะตัดคลิปนี้ได้อะแบมไปดูช่องของพี่โบกัญญารัตน์แล้วก็ช่องเจ้ช่องเฮียบาสช่องกินอะไปดูช่องกินหมดเลยว่าเออเขาตัดยังไงทำไมกูตัดไม่เหมือนเขาอ๋อรู้แล้ว
แล้วเราก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องด้วยแล้วแบบฉันอยากเล่าคลิปนี้ออกมากเลยแต่ยอดวิวมันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่มันก็เออเก็บไว้ดูขำๆคลิปแรก อี พี แรกไง เราจะได้รู้ว่าแบบเออมันมีอะไรผิดพลาดบ้าง นี่นะคะการที่ไม่เคยดูคลิปตัวเอง เขินว่ะ แล้วปัจปัจจุบันอะอ่าไอตัวที่เป็นกรอบของช่องกรอบระหว่างคลิปใช่ปะ มันไม่ได้ทำแล้วอะ มันอยากกลับไปทำเหมือนกันแต่แบบฉันไม่มีเวลาที่จะมานั่งออกแบบอะไรแล้วเพราะตอนนี้คือตัดตัดลงตัดลงตัดลงคืองานมันโคตรเยอะเดี๋ยวของลูกค้าบ้างนู่นนี่นั่นมากเยอะมากแต่ลูกค้าแบบรับใน TikTok ไงเพราะ YouTube ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ YouTube เข้าได้ค่ะ ไปเลยร้านต่อ ซับเพี้ยนด้วย สรรหามุมกล้องด้วยนะอ่ะอันนี้กุ้งถังถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่า จะพัฒนาการตัดขึ้นมาเยอะมากคือช่องแบมแบมตัดเองนะแบมไม่ได้จ้าง แต่มันมีคลิปจ้างอยู่คลิปนึงเดี๋ยวเอาให้ดูคัดชนสะบัด ย้อมสีซะด้วย ย้อมสีได้ ไม่ต้องพูดว่ายังไง เราจะตัดไปตอนกินกันเลยนะครับ มันรู้สึกว่าตอนนั้นตัดคลิปเริ่มโอเคขึ้น นี่ ถึงหน้าปกจะดูดีขนาดไหน แต่ด้านในของเราก็ไม่พูดดีกว่า มันมันมันตัดดีเป็นบางคลิปคลิปไหนที่เนี่ยถ้าถ้าชอบจริงๆจะเป็นคลิปนี้ต่อยอดวิวมันไม่ได้เยอะนะแต่แต่ชอบเพราะว่าเปลี่ยนการตัดเปลี่ยนตัวหนังสือเปลี่ยนอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเออมันโอเคในการที่จะแบบนี้แหละ
คือแบมไปหาพวกตัวหนังสือที่แบบเขาแจกฟรีใน YouTube นี่แหละเออไปได้มาแล้วเราก็มาใส่แล้วรู้สึกว่าเออทำไมไม่เอาหามาตั้งแต่แรกทำไมไม่หาวิธีการตัดต่อใหม่ๆตั้งแต่แรกไม่หาตัวหนังสือไม่หาลูกเล่นตั้งแต่แรกวะก็เลยเออออกมาเป็นแบบนี้แหละนี่คลิปที่
พัฒนาจาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง มา สู่ อี พี สิบสอง นะคะ แล้วก็คลิปนี้เบื้องหลัง ตอนเป็นสภาช่วงเป็นสภา จะบอกว่าคลิปนี้อ่ะคือคลิปที่แบมพัฒนาการตัดมากที่สุดเลยชอบมากเหมือนกัน ขออนุญาตข้ามไฮไลท์นะจ๊ะ ใครอยากดูก็ย้อนไปดูกันเอาเอง คือแบบขยี้มุกอะเราสามารถขยี้มุกได้อะเรารู้สึกว่าเราเก่งแล้วอะ <laughs> แค่ไอการที่เราไปนั่งขยี้มุกอะ แต่เลือกเพลงเข้ากับคลิปไม่ไม่เก่ง เอ้ยคิดถึงช่วงเป็นสภาคิดถึงพี่ๆ แล้วก็คลิปที่พีคที่สุด ปึ๊บ คือคลิปนี้ที่มันได้พีคเพราะว่าแบมเอาไปลงใน TikTok แล้วคนดูใน TikTok ประมาณหลักแสนมั้ง แล้วก็คนก็ตามมาแต่ก่อนที่คนจากใน TikTok จะตามมายอดวิวมันขึ้น สองพัน ไปแล้วเว้ยแบบ YouTube เอาขึ้นฟีดอะแล้วหลังจากนั้นก็ตามจาก TikTok ก็ปัจจุบันนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วิวแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ที่ทำให้ผู้ติดตามของแบมพุ่งขึ้นมาเยอะเลยขอบคุณมากค่ะ มันน่าจะเป็นช่วงอันนี้ด้วยมั้ง ช่วงกินอะ แล้วเอาไฟเนี่ยไฟวงอะเห็นใช่ปะ เอาไฟวงไปไว้ด้านหลังแล้วมันจะเป็นแสงแบบสวยอะแล้วด้านหน้าคือไฟประมาณ สามสี่ตัวให้หน้าไม่สว่าง แล้วก็อันนี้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  อันนี้คือดูช่วงหลังไปเลย แบมรู้สึกว่าคลิปนี้ที่คนเข้ามาดูด้วยหน้าปกด้วยอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมี น้ำสีดำของหมึกอะ <laughs> มันกินไปได้ไงวะ เนี่ยเดี๋ยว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 เราดูย้อนกลับมาให้แล้ว อืม แล้วแบบเอาไปตัดแบบขยี้ด้วยไงคนมันเลยแบบอ้าว สงสัยมั้งคิดไปเองคิดไปเอง คิดคิดแทนคนดู แต่รู้สึกว่าหน้าปกเริ่มสวยทุกอันแล้วนะแต่อันนี้มันก็มาแบบ อืม แล้วแต่อารมณ์ว่าช่วงนั้นมีศิลปะในหัวมากแค่ไหนก็คลิปสุดท้ายนะคะที่เราจะเปิดกัน คลิปนี้แบมจ้างเขาตัดเพราะว่าแบมไม่มีเวลามันทั้งช่วงกีฬาสี แล้วแบบจบกีฬาปุ๊บอยากลงคลิปนี้เลยก็เลยไม่ได้ตัด เราถ่ายมามั่วด้วย ก็เลยตัดเองไม่ได้ค่ะส่งตัด พันสอง แบมเอามาตัดเองเยอะมาก เอามาตัดแบบใส่เองเยอะมาก แต่เขาตัดเพลงลงจังหวะนะถ้าเอามาตัดเองก็คือกูตัดไม่ลงค่ะ เออพยายามมาดูแล้วมันก็คิดถึงกีฬาสีเหมือนกันเนาะ เหมือนที่ทุกคนเห็นกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยที่แบม ช่องนี้เจ็ดสิบแปดคลิปนะคะที่แบมตัดเองทั้งหมดอันนี้เจ็ดสิบแปดมันมันไม่ได้รวม story short ใช่ไหม เออไม่ไม่รวมมั้งเรา ก็ภูมิใจกับตัวเองเหมือนกันนะ ที่ถ่ายออกมาได้เยอะขนาดนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support กันมาตั้งแต่แรกจนปัจจุบันนะคะจะทำต่อไปให้มันประสบความสำเร็จเลยก็เหมือนที่บอกไปคลิปล่าสุดหกปีเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูคลิปนี้กันก็ต้องทำให้ได้ขอบคุณค่ะลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย